สวัสดีครับ SunitJo นะฮะ ตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ วัดทางสายนะครับ ได้ยืนอยู่ที่ตรง พระองค์ใหญ่นะฮะ พระพุทธกิตติสิริชัยนะฮะ ซึ่งSunitJoก็มาหลายครั้งแล้วนะฮะ แต่วันนี้ก็ พานักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมนะฮะ ในวัน หยุด ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ สังเกตดูนะครับ สำหรับวัดทางสายนี้ก็ตั้งอยู่ที่ หาดบ้านกรูดนะฮะ อำเภอบางสะพานจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นี่ฮะ ด้านโน้นที่มองเห็นนะฮะจะเป็น หาดบ้านกรูดนะครับ ซึ่ง ก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวประจวบนะฮะ ก็จะมีร้านอาหาร ที่พักโรงแรมรีสอร์ท สปานะฮะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ชายหาดนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพก็เยอะนะฮะเป็นประจำทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรนะฮะก็จะ มากันนะฮะ แล้วก็ พอมาที่หาดบ้านกรูดเสร็จแล้วเขาก็จะมาที่นี่แหละฮะ วัดทางสายนะฮะ ซึ่งเป็น ไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ของหาดบ้านกรูดนะฮะ เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะฮะ โอเคนะครับ SunitJo ครับ วัดทางสายครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ